เอกมัย12เด้อพี่น้องรถติดติด เขาเจ้าไปหยังกัน ไปฟังลำบ่พี่น้อง ให้ข่อยไปนำแน่ไปหยัง สไปหลายคักแท้ เบิ่งแน่พี่น้อง มื้อนี้มันเป็นวันศุกร์นำ อันเป็นวันศุกร์แล้วก็วันใกล้ใกล้วันคริสต์มาสเนาะคนก็ฟ้าวกลับบ้านกลับหยังอีกอย่างหนึ่งก็ใกล้ปีใหม่ ทะลุออกทางนั้นสุขุมวิทเอกมัย12ถนนใน ทะลุไปพูนทองหล่อพุ่น ติดขนาดหนักพี่น้องเอ้ย นะ ขยับเขยื้อนบ่ทันใดเลยนี่ ให้เบิ่งบรรยากาศรถติดเด้อพี่น้อง ขยับได้แน่นิดหน่อย ให้เบิ่งบรรยากาศรถติด ติดคักติดแน่ ขยับได้แล้วตอนนี้น้อยเดียว รถหลายอีหลีพี่น้อง เขาเจ้าสิไปฟังลำที่ใดบ่นี่ ให้ข่อยไปนำแน่ไปฟังลำทางใดก็ได้ หลายอีหลี นี่ว่าหยุดพอดี ไปทางนี้ได้ป่ะนี่ ทางพูดออกคลองตันพี่น้อง ทางพูดออกคลองตันบ่ปานใด บ่ปานใดแต่ทางนี้ที่นี่อันนี้ขยับได้น้อยเดียวนี่ ทะลุออกทองหล่อ อันนี้ยืนอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ขยับมาจากหน่อย ไอ้ ดวงจันทร์ก็งามงามพี่น้องเลยพออยากมีกล้องถ่ายเด้อยากมีกล้อง มันมีดาวอัน พระจันทร์เต็มดวง ลบเข้าเจ้าย่างมา3 คนที ติดคักติดแน่พี่น้องโอ้ สงสัยนายมาแล้วปิดคลิปดีกว่า